ครับผมพี่น้องมื้อนี้มาลาบปลาดุกอีกคือเก่า มันกินคือสิแซ่บๆบางอาทิตย์ที่แล้ว ขั้นตอนเอาเพชรต้มน้ำปลาแดกไว้แล้วล่ะ เสียดายบ่มีข้าวเหนียวครับรอบนี้เป็นข้าวเจ้าก็สิดีบ่ได้เฮ็ดแข่นรสนั่นล่ะครับที่เฮ็ดเป็นให้มันกินกับข้าวเจ้าได้อะเนาะ ละเอียดแล้วพี่น้อง มาครับบัดนี้แล้วล่ะ บวดตัวจักหน่อยมันจะบ่แข็งหลายพี่น้องมื้อนี้ ใส่น้ำปลาแดกคลุกลงไปแล้วเดี๋ยวรอให้มันเย็นค่อยปรุง แล้วบัดนี้บ่าวเพชรว่าสิเฮ็ด อันนี้ต้มน้ำไว้ครับต้มน้ำเปล่าๆ พอดี มีผู้ใหญ่ใจดีเอาไว้นี่แหละแป้งหัวไข่อกนะครับผู้ใหญ่ใจดีจากเมืองเลยพุ่นละเพิ่นเอามาฝาก บ้านกลุ่มเฮ็ดเฮ็ดบ่ได้ว่าซั่น อืมเพิ่นว่าเฮ็ดบ่บ่ได้หรือบ่เป็นแนวใดเดี๋ยวบ่าวเพชรสิเฮ็ดให้เพิ่น กินนะครับสิบีบเป็นข้าวปุ้นเอาพี่น้อง โอเคครับจังไงมาติดตามเบิ่งกัน มาพี่น้องน้ำก็เริ่มเดือดแล้ว ลองเบิ่งสูตรนี้แหละ เป็นอิหยังก็มันเป็นตัว เป็นหัวไก่โอกมันเป็นเสียงบุนี่ กระทะมันหน่อยพี่น้อง ย่านบ่เป็นอยู่เบิ่งแล้ว เพราะว่าหยังเพราะว่า มัน สิมันสิเละๆพี่น้อง แห้งเฮ็ดแห้งเละมันเป็นเส้นดีบ่บ่ โอ้ยบ่เป็น บ่คือบ่คือ น้ำไอ้นี่มันบ่ร้อนพี่น้อง ต้มแป้งซื่อๆตัวนี้ เป็นหัวไก่อก <laughs> เป็นดองแดงคือเก่าพี่น้องเอ้ยเอาโอเคครับผม พยายามสุดแล้วมันบ่มีเฟียนเนาะ จอหู้ก็ได้ซะเนี่ยเป็น แป้งอีกอย่างหนึ่งแป้งมันแช่เย็นแล้วบ่ได้เอามาท่อไว้พี่น้องเอ้ย ออกแก้ตัวไปซะละ <laughs> เพ้อเวอเกือบ
มือมันบ่ได้แหละบ่แม่น
ครับผมสวัสดีครับพี่น้องว่าสิบ่ถ่ายให้เบิ่งดอกเนี่ยเห็นบ่ มันสิออกเบิ่งเทื่อหนึ่งก็สิคือปนแต่ว่าบ่ถึงกับปนครับแข็งเบิดตัวคือเก่าได้เห็นตอนที่แรกว่าภาพน้ำมาฮอดคือสิหิวมื้อนี้ครับบ่สนใจไปเลยสุดเก่าๆเดิมๆบ่แม่นมื้อเก่าเด้อพี่น้อง บ่เชื่อเบิ่งหน้าบ่าวเพชรนี่ <laughs> ดีครับผมเออ เฮ็ดกับข้าวไว้ท่าเพิ่นคือเก่าครับหิวแฮงสี่ทุ่มใส่เลยบ่มบ่ำบ่ำโลดนี่ครับผักครับ นี่ล่ะอันว่าสิเฮ็ดเป็นเส้นบ่เป็นพี่น้องเป็นหัวไก่โอกไก่ต้นนี่นะ <laughs> มามาตาลายแล้วกินข้าวจักบาทกันเด้อ กับข้าวเจ้าข้าวเหนียวบ่มีมื้อนี้เด้อวดตัวจักหน่อย เป็นกึ่งป่นเนาะแต่ว่าก็บ่แม่นป่นมันหอมข้าวคั่วอยู่ ได้ก็กินตัวข้าว เจ้าข้าวเหนียวก็ดีเก่าละกวดบกกับปั้นจ้ำ ซัดกันแล้วเนาะ
มันไปบ้านลูกมันมามันบ่ได้มาส่งกันที่ ตักที่จ้อยตักข้าวใส่ถุงหิวมา
ไอ้น้อยยังยกขึ้นเป็นสอบเลยเหรอ
มันหนัก หน่วยมันหนักไผที่มันมาหาเว้า
แบกมาเลยเหรอ
ไผสิแบก
ถ้าจะไปนอนฝึกคืนหนึ่งก็แม่นอ่ะ
อืม เขามาเขาก็มาทำมาทำงานเนาะเขาสิมานั่งแบกที่ไหน
ให้แท็กซี่มาส่งฮอดพี่ตัว ให้ลูกอุ้มขึ้นรถให้ก็มาฮอดหน้าหอพี่แหละ
อือหือ ลูกซะ มันตื่นทันแล้วบอกตอนมือ
<laughs> มันออกชื่อมันออกชื่อบ่บาป เอาเมื่อเจ้าคือว่ายากไปกินหอม มันจะตีกันย้อนหอมพี่น้อง <laughs> มันผัดแซ่บซะแล้วก็ลาบปลาดุกอ่ะ ข้าวเหนียวกินตุ้ยกันนี่พี่น้อง คำโอเลยเพิ่น
จริงว่าเจ้าเศร้าปุ่นเนื้อปุ่นมาเห็นมันมาเป็นเส้น
หืม
ขอบคุณขอบคุณเศร้า
มันก็อกก็ได้
ก็สิเศร้าอยู่แหละเจ้าหน่อย
อืมถ้าแบบแบ่งข้าวสวยดีกว่า บรรยากาศเงียบกันไป คือสิมีแผนยังบ่เนี่ยฮะ เอา ปลาแดกปลาแดก
รู้นะ คิดอะไรอยู่
ปลาแดกเท้าปลาแดก อ่าผงชูรสเด้อเครื่องปรุง
นอกน้ำปลาพูดแล้ว
อ่ะครบครบครบ โอ้ยจะไปสิไปขึ้นหยังกับเมียแหละเนาะ เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ หาเว้าจะไปหาขึ้นหาเคียงหยังกัน
เรา เราบริการดีขนาดนี้เลย
เมียกับเมียเนาะอ่ะเอาไป
ไว้ใจเราได้อยู่บ่
เอ้ยเนาะพี่น้องเนาะแม่นบ่เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะเพ้อเว้อเกือบ มามากินข้าวนำกันครับ ว่าบอกนัวหัวมวนกันไปน่ะ กล้องก็ถือไปถือมาอยู่มุมกล้องก็บ่ปานใดดอก กล้องตัวขาตั้งยาวก็จักอยู่ไสบุพี่น้อง การหา อัปเดตให้เบิ่ง แต่ว่าแหเจ้านายทันได้อัปเดตดอกอัปเดตอันนี้ซะก่อน ลาบปลาดุกเด้อสิได้ลงให้เบิ่งครับมา ทำยังไง เสียดายมีผักกาดน้อยผักกาดสดบ้านเฮาเนาะพี่น้องเนาะ
มีผักกะปิมีสตอแซ่บเนาะ
มาพูดแล้ว ต่ำก่อนพี่น้องอ่ะ ขออภัยพี่น้องที่เบิ่งเบิ่งยามดึกเด้อแซ่บๆเหมือนกัน นี่ก็ ฝากติดตามเพจบ่าวเพชรคนโก้นำเด้อพี่น้องเด้อ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe พร้อมเด้อสำหรับทั้งช่อง YouTube เฮาก็ได้ สิพยายามลงคลิปให้ถี่ขึ้นพี่น้องยากเวียกยากงานหลายก็เมื่อยเทื่อ ก็นึงก็เห็นกับเขาวได้กับเขาวอีสานบ้านเฮาก็บ่มีเวลาเมื่อยแฮงครับ ว่ามื้อนี้กินลาบปลาดุกซะกันกับข้าวเจ้าเข้ากันคือเก่าแหละ หอมหาย นั่นเพิ่นบอกเขาว่า หยัง เอาเนี่ยอ่อนๆ หลังจากนั้นก็ขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้องนะครับ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้บ่าวเพชรนำแน่ แล้วก็ฝากติดตามเพจนะครับ เพจ Facebook บ่าวเพชรคนโก้คือเก่าเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับวันนี้ก็ทำนี้ไว้สักก่อนนะพี่น้องเนาะเราอยากกินข้าวคักๆกับแม่บ้านสักก่อน
กล่าวคำว่า
กำลังบริการเพิ่น <laughs> สวัสดีครับ
กล่าว กล่าวคำว่าราตรีสวัสดิ์
ราตรีสวัสดิ์เข้าเด้อความ อ่ะ อ่ำบุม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 อืม